คุณ
คะ
เปิดน้ำพ่อหน่อยลูกมือพ่อไม่ว่างเลย หืม
ฮะพ่อต้องขอลองมั่งสิ
ฮะ อ่ะ เปิดไม่ออกพอดีเลย
No, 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 no.
อุ๊ยเต็มเต็มไม่ได้โดนขวดแต่โดนหน้า พ่อ ต้องขอยืมรถไปหน้าปากซอยหน่อยสิพ่อ
เฮ้ยพ่อจะขับรถไปหน้าปากซอยพอดีเลยเดี๋ยวต้องค่อยไปแล้วกันพ่อไปก่อน
เฮ้ยเล่นมุกนี้ใช่ไหมคิดแล้วเล่นกับเรา
เฮ้ย ยางระเบิดเหรอ ก็ไม่ระเบิดนี่
เจี๊ยบจะได้ไปซื้อชาไข่มุกสองแก้วแล้วไปซื้อชาไข่มุกกันนะพ่อบ๊ายบาย
อะไร
ไปเลยนะพ่อเดี๋ยวซื้อขนมเซเว่นมาฝาก
พี่ตอง
อุ้ย
อัดมันมากเลย บอลเนี่ย เหนื่อยอย่าไปกินน้ำก่อนนะ
อืมไปอัดใช่ไหม เร็วสิพ่อ น้องใส่จะยิงสักที รอนาน
อยากเจอของจริงใช่ไหม ได้เลยมา
No, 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 no.
เฮ้ยพ่อต้องทำแผลแล้วแบบเนี้ย
โอ้กองไม่ซื้อ
No, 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 no.
โอ้ โอ้ยไม่น่าเตะใส่มัน
Could have got themselves into some trouble there. Now Mbappe's away, bounding through towards goal this time, and Mbappe finds the back of the net. Xavi Simons getting Mbappe. Oh, what a goal! What a superb strike by Kylian Mbappe. Only being used off the bench. Herrera back to Mbappe, who's on a
ข้างบน
Transfer spekülasyonlarından sonra onunla özel görüşmeler yaptı. Orta geldi. Hamit mükemmel! Mükemmel bir gol! Süper bir gol! iki sıfır.
No, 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 no.
Süperin de süperi.
Unutulmaz bir gol attı Hamit. Sidernikov ne yapsın?
พ่อโอโน่กับตองหน่อย
พ่อกำลังเดี๋ยวนะแพ่พ่อกำลังยุ่งเลย ฮัลโหลครับครับแป๊บนะลูกเดี๋ยวพ่อมาครับ
พ่อต้องผิวอ่ะพาตองไปซื้อขนมหน้าหมู่บ้านหน่อยสิพ่อ
ตองอย่าเพิ่งยุ่งกับพ่อได้ไหมพ่อกำลัง อืม เนาะ ฮัลโหลครับครับครับ ได้ครับเดี๋ยวส่งให้ครับ ตอง ตอง มามาพ่อว่างแล้วลูกพ่อมาเล่นด้วยแล้วลูก
ไหน คุณดู
ไปเตะบอลกัน
เย้
ไปเตะบอลกัน